แค่ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้นอย่าต่อรองได้ไหม รับมันไปความใส่ใจที่เอามาให้กัน ไม่ขออะไรตอบฉันไม่เคยต้องการ ได้รักก็พอเพียงเท่านั้นจากใจจริงของฉัน รับมันไปความใส่ใจอยากแค่เพียงให้เธอ เท่านี้ก็เกินพอรักเธอไปทุกวัน รู้เพียงว่าพอแล้ว
มองเธออยู่ไกลๆแค่นั้นก็พอ
รับไปกันแล้วกัน
แม้โลกจะหมุนไปแต่ฉันยังรอ
ฉันยินดีให้
ไม่อยากจะพูดเยอะแค่เธอรู้ก็พอ ฉันยินดีให้เธอ
If I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day
สวย
keeping you safe.
สวยมากเลยบ้าน
I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. You are the reason. I need.
ฝนตกนะครับ ตำรวจมา ว่าไงอีฟ้า
อีกแล้ว
สนุกไหมตัง
สนุก
สวยไหม
สวย
สวยเหรอ
สวยมากเลยบ้านสีน้ำเงิน
อายาไปไหนอะ
นี่ค่ะ กล้องถ่ายเหรอ
ครับ
ไม่มีเวลาเตรียมรับไงโยนสูงอ่ะ
กิจกรรมก่อนเข้าแถวเที่ยงนะครับ
อ่างเก็บหันษา
โอ้โหดูครูว่าหนองกุ้งเลยครับ ดูเซียนครับดูเซียนครับ
อ๋อโดน
โอ้โห
เซียนตัวเจงต้องเต้ค่ะเก็บ
อ่ะเซียนเค้กกับเซียนน้อง เป็นไหมเป็นไหมเปิ้ลเป็นไหม คือ หน้าอย่างนี้คือเด็กๆไม่ยอมให้เล่นด้วยนะครับเพราะเก่งเกินไป
เป็นผู้เชี่ยวชาญ
โนริ โนริทำไมคนนี้ไม่อนุญาตให้เล่นด้วยนะเพราะอะไรนะ อันนี้ professional นะครับ
ไม่ได้เล่น
คือเก่งโดนคัดออกนะครับเกมนี้ เก่งโดนคัดออก
เก่งเนี่ย
สุดยอดอ่ะ
เก่งเกินไปเราจะ
อย่างเซียนอ่ะแต่ละคนอ่ะ ค่อยๆงอกค่อยๆงอก
ความรักพระเจ้าในใจฉัน
งอกขึ้นมา งอกขึ้นมา
ความรักพระเจ้าในใจฉัน
งอกขึ้นมาความรักพระเจ้าในใจฉัน งอกขึ้นมา งอกขึ้นมา
ความรักพระเจ้าในใจฉัน
อ้าวไป งอกขึ้นมา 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 เย้ 1 2ครับวันนี้ก็ นิวไลฟ์ซ้อมอีกวันนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก
5ครับ
วันที่5 มกราคมนะครับ2022เรายังลุยกันต่อ ไหวไหมนิวไลฟ์
ไหวครับ
เมื่อวานมี นิ้วหักไปหนึ่งนะครับประตูมือหนึ่งแล้วก็ ประตูมือสองแล้วก็กองหน้าสำรอง รถชน บาดเจ็บน่าจะพักเป็นเดือนนะครับแต่เราก็ยังลุยกันต่อ เดี๋ยวมาดูกันปีนี้เราจะไปได้ไกลแค่ไหนครับลุยเย้ เย้ เย้
แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน
โอ้โหเสียหมูครับสปอนเซอร์ใหญ่ ไปลุยลุยลุย
ลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัด
เดี๋ยวเขาเล่นไปอุดรแล้วค่อยเล่นกลับมาเตะกันได้เขาฟิต
ว่าไปมันดูว่าไปส่งไปป่ายครับ
ไปส่งไปบันดุงแล้วค่อยกลับมาซ้อมบอลเนาะ ไป เฮ้ย บักไหลเร็วโดนนะช่วงนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งดัก
We got everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
I see you again.
We've come a long
God's promises are lasting, His word is true. And Jesus, our Savior, gave His life for you. The Father sent His beloved Son, all mankind He rescued. No matter if we see our sins as many or few, the world only offers what's best.
วันนี้มาตัดหวายกันนะครับ ดูยอดนะครับ ดูใบจำนวนใบ แล้วก็ดูน้ำดูความยาว ว่า ต้นนี้มีหน่อหรือยังนะครับ เพราะบางทีอ่อนไปก็กินไม่ได้ ต้องตัดโคนเพื่อให้มันแตกหน่อขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตัดมาแล้วก็จะมีหนามขนาดนี้ ต้องเลาะออกฮะ ต้องเลาะหนามออก เลาะหนามเลาะใบครับ เพื่อจะเข้ามัด เหลือไว้ยอดหนึ่ง นี่ครับ นี่ ต้นนี้ยาว ต้องรอให้มีหน่อขึ้นมานะครับ เพื่อจะมีต้นใหม่แต่ละกอนะครับ ถ้าเหลือต้นเดียวเราจะเก็บไว้ก่อนให้หน่อแตก แทงหน่อใหม่ขึ้นมาแบบนี้ก่อน ตัดเพื่อ เหลือให้แตกนะครับ ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายเลย เลาะน้ำ เดี๋ยวไม่หยอดนะ ถุงมือก็จะต้องเป็นถุงมือเชื่อมนะครับ แล้วก็ข้างในจะเป็นถุงมือแบบนี้ คือต้องอย่างน้อยต้อง2ชั้น ดังนั้นก็ต้องระวังนะครับ เพราะยังไงก็แทงครับทะลุแน่นอน ครับประมาณนี้ เนี่ยครับ ก่อนนี้ก็3ต้น4ต้นได้นะครับ ตัดมาแล้วครับ นี่ หน่อใหญ่นะครับ ต้องนับ ปกติขาย ปลีกนะครับ ก็30หน่อต่อ100 บาทนะครับ แต่ถ้ามีแม่ค้าที่เขาเอาไปขายต่อก็จะเป็น35หน่อต่อ100นะครับ ดูที่ขนาดนะครับ ถ้าหน่อเล็กก็จะมีแถมเยอะหน่อยนี่นะครับ นี่ถือว่าเป็นหน่อที่สมบูรณ์มากนะครับ นี่ครับ ออกจากสวนหวายมานะครับ ครับ เลมอน ให้เอาไปส่งเดี๋ยวเอาไปส่งเฮือน เดี๋ยวไปส่งเฮือน
เอาเงินซื้อสนะละ
มาเอาตังมา
ตังมา เอาไปลงหน้าบ้าน
<laughs> ตัด 500ครับ มาอย่างนี่ สวนเลมอน เอาไว้ส่งครับ